คลิปนี้ผมเอารถครอบครัว isuzu Mu-X มาให้พี่ๆเลือกทั้ง 2 รุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นคันแรก คันนี้เป็นตัว 1.9 ตัว DVD Navi Theonyx เหมือนกันปี 2020 คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 180,000 กับราคาอยู่ที่ 739,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 คันนี้นะครับเป็น isuzu Mu-X 3.0 ตัว Theonyx เหมือนกันตัว DVD Navi Theonyx นะ คันนี้เครื่องยนต์ 3,000 กับราคาอยู่ที่ 769,000 ปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณ 140,000 โล ใครที่สนใจนะครับรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ 2 ทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถครอบครัว เจออีกแล้วที่บริษัททอโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1 เขตมีนบุรีกรุงเทพวันนี้พามาอัปเดตรถครอบครัวทั้ง 2 รุ่นย่อยกัน ไม่ว่าจะเป็นคันแรก isuzu Mu-X 1.9 ตัว Theonyx คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะมี 1.9 กับ 3,000 ใครที่ชอบความประหยัด ผมขอแนะนำคันนี้นะครับขี่ในเมืองก็ดีขี่ทางไกลก็ยังได้นะครับคันนี้หรือว่าใครที่ชอบขึ้นเขาหรือว่าลุยๆหน่อยนะคันนี้ขี่ทางไกลดีมากนะเป็นตัว 3.0 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งคู่ ตัวรุ่นย่อยนะครับก็เหมือนกันนะครับกับราคาต่างกัน 30,000 บาทเท่านั้นแถมฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะใช้เงินออกรถ0บาทก็จะผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าๆนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 เท่านั้น ต่างกันอยู่ 600 บาทต่อเดือนนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวพามาชมในคลิปนี้กันนะรายละเอียดตัวรถโครงสร้าง body ตัวรถเดี๋ยวผมพาชมกันนะคันนี้เป็นตัวสีขาวมุกนะครับกระจังด้านหน้าจะออกเป็นสี rose gold นะครับคันนี้สวยมากด้านบนเป็นสีดำแบบ piano black นะครับไฟหน้าได้มาเป็นแบบ projector lens LED มาพร้อมไฟ daytime หรือว่าจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ ทะเบียนนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับทั้ง 2 คันนะครับใครที่ชอบเลขทะเบียนคันไหนก็จัดได้เลยนะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กคันนี้ล้อแม็กเป็นแม็ก 18 นิ้วทั้งคู่นะตัวนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวบันไดด้านข้างเดี๋ยวเราใส่ให้ติดตั้งให้นะครับคันนี้นะล้อแม็กเป็นแม็ก two-tone ปัดเงาเป็นแม็ก 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone ปี 2024 นะครับยางใหม่ทั้ง 2 คันยางปี 24 ทั้งคู่นะครับแม็ก 18 นิ้วเหมือนกันเดี๋ยวล้างสปาขัดเคลือบสีให้ใหม่ก่อนส่งมอบลูกค้าทั้ง 2 คันนะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างเราตรวจเช็คให้หมด service ให้หมดดูแลให้นะครับเราไม่ได้ขายตามสภาพนะเราขายพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวมือเปิดจะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันทั้ง 2 คัน มาพร้อม Smart Entry กุญแจ keyless ติดฟิล์มรอบคัน แล้วก็มาในส่วนของกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับมาดูในส่วนของภายในสำหรับตัวนี้ปี 2020 นะครับคันนี้จะได้ปีใหม่แต่เลขไมล์เยอะกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่านะคันนี้จะได้มาเป็นเบาะ Coolmax ปรับไฟฟ้าด้วยนะโฉมปี 2020 ได้เบาะ Coolmax เรียบร้อยเป็นเบาะทรงซิกแพคแบบนี้พวงมาลัย multifunction มี cruise control คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมนะครับให้ดูกันเลยนะครับนี่นะพวงมาลัย multifunction มี cruise control เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 187,000 โลเท่านั้น นะครับก็ถือว่าเอาไปใช้งานอีกยาวๆนะ186,000 โลนะครับหน้าจอ touch screen มี navi นะคันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะครับที่วางพักแขนที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ติดตั้งกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนเลยคันนี้นะสวยงามนะต่อให้จะครบถ้วนทั้ง2คันแหละครับนะด้านนี้ก็จะมีในส่วนของโหมดลงที่ลาดชันให้แล้วครบ push start มีมาให้กระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะด้านนี้จะได้มาเป็นสีดำแบบ piano black นะครับสวยงามบอดี้เดิมๆนะผมขออนุญาตดับรถก่อนนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมด้านหลังกันพามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างอะนะโครงสร้างทุกอย่างเดิมนะครับรถเดิมไม่มีรอยขันหรือว่าจะเป็นตัวตะเข็บเป็นอาร์คด้านบนสวยเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับคันนี้ 739,000 เท่านั้นสีขาวสภาพสวยน่าใช้นะครับมาดูในส่วนของด้านหลังนะด้านหลังตัวนี้นะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับก็สามารถปรับพับเบาะได้แบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังทรงซิกแพคมีรูเสียบ power outlet USB ด้านหลัง2ตำแหน่งให้เหมือนกันจอกงจอกลางมีลำโพงด้านบนมาให้แล้วก็มีแอร์หลังให้แล้วครบนะครับภายในสวยบอดี้เดิมๆนะให้ดูตะเข็บเป็นอาร์กันนะครับสวยเดิมชัดเจนนะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาทั้ง2คันเลยนะใครที่ชอบนะคันนี้ติดต่อได้เลยสีนี้นะครับสวยมากนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับมาพร้อมยางใหม่4เส้นปี 2024 ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยไฟเบรกตรงที่3เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีมาให้กระจังด้านหลังตัวนี้จะเป็นสี ออก rose gold เหมือนกันเป็นโครเมียม rose gold นะตัวนู้นจะเป็นโครเมียมล้วนๆเลยนะพามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายเขานะครับเบาะที่นั่งแถว3ก็สามารถปรับพับเป็นแนวราบได้แบบนี้เลยนะครับหัวน็อตโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับโครงสร้างสวยมีรูเสียบ power outlet ให้นะครับมีตัวที่เก็บสัมภาระหรือว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้นะสำหรับตัวนี้นะฮะมีมาให้ครบใครที่ชอบนะสาวก Isuzu Mu-X นะออปชั่นจะเยอะกว่า Fortuner แน่นอนนะครับนี่ให้ดูนะครับสวยเครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้นะครับ sealer ด้านท้ายนะครับทุกอย่าง sealer เดิมนะครับนี่เอาเล็บจิกเข้าได้ซิลเลอร์สวยเดิมแบบนี้นะสีขาวคันนี้ 739,000 จะได้ปี 2020 คันนี้จะได้ปีใหม่กว่าคันนี้ 1 ปีคันนี้จะเป็นปี 2019 เดี๋ยวพามาดูกันคันนี้นะครับปี 2019 นะครับเป็นตัว 3.0 ตัว DVD Navi Theonyx เหมือนกันกระจังด้านหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะครับไฟหน้าเหมือนกันเป๊ะนะครับ โปรเจคเตอร์เลน LED มาพร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับตรงนี้ก็จะตัดด้วยสีดำเหมือนกันนะครับคิ้วซุ้มล้อตรงนี้นะครับคันนี้ก็ได้ยางใหม่ Bridgestone ปี 2024 นะครับเอาไปใช้งานยาวๆดิสเบรก4ล้อทั้งคู่ทั้งเหมือนกันเลยนะสีสันตัวรถสวยนะครับสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีรับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนก็คือทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ในส่วนของคันนี้ข้อแตกต่างก็คือเบาะเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันแต่จะไม่ได้ในส่วนของเบาะ Coolmax นะครับนะต่างกันแค่นี้เองแล้วก็ต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับก็แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเล็กน้อยในส่วนของออปชั่นก็คือคล้ายๆกันหมด Multifunction cruise control navi จอ touch screen นะกล้องมองหลังแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับโหมดลงที่ลาดชันโหมดกันล้อลื่นไถลก็คือครบทุกอย่างนะครับรับประกันนะครับรถสวยเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับซื้อที่บริษัททอโต้เรานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมชัดเจนแบบนี้นะใครอยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ติดต่อหาผมได้เลยนะนัดวันเข้ามาดูรถได้กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับนี่กุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้นะครับ นี่กุญแจ keyless แบบนี้เรียบร้อยนะครับสวยงามคันนี้สีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาง่ายนะสำหรับสีบรอนซ์เงิน นะครับแล้วเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ด้วย ส่วนมากจะมาไวไปไวนะครับจอกลางมีมาให้ใช้งานได้ตามปกติแอร์หลังลำโพงหลังมีมาให้นะครับ power outlet ในส่วนของแบบรูเสียบแบบปลั๊กไฟบ้านมีมาให้นะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันสภาพสวยตึงๆไม่มีฉีกขาดนะด้านนี้เหมือนกันนะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับบอดี้สวยเดิมนะครับนี่นะใครที่อยากได้คันนี้ 3.0 ราคาต่างกันแค่ 30,000 บาทนะครับแถมฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 4 ปี 2.79% ดิสเบรก4ล้อนะครับยางใหม่ปี 2024 นะครับด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED เหมือนกันชมด้านหลังก็เหมือนกันเลยคล้ายๆกันตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมล้วนๆเลยนะครับไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีมาให้ครบ ดูในส่วนของด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายตัวนี้นะครับหัวน็อตนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะซิลเลอร์หรือว่าจะเป็นตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะฝาท้ายเดิมทุกอย่างไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานยังไม่มีแกะไม่มีถอดตัวในส่วนของคันนี้ก็จะมีที่เก็บเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างครบเบาะพับได้เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับมีตัวที่วางแก้วน้ำทั้ง2ด้านนะครับคันนี้ 769,000 เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนคันนี้อยู่ประมาณ 13,000 ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID Line นะครับ TOBPDA ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้หรือสนใจเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผมได้ไม่ใช่2คันนี้รุ่นอื่นๆผมมีให้พี่ๆเลือกเพียบนะสำหรับรถครอบครัวนะเดี๋ยวเติมสต็อกมาให้เรื่อยๆนะใครที่อยากได้เป็นโฉมไหนปีไหนติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดการหาให้นะครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้หรือใครที่บอกมาจากคลิปนี้นะแคปหน้าจอมาเลยเดี๋ยวผมนะครับแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับแคปหน้าจอจากคลิปนี้มานะหรือว่าติดต่อหาผมบอกว่ามาจากดูมาจาก YouTube นะครับติดต่อหาผมได้เดี๋ยวผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 กิโลเมตรแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับนะ1ปี 24 ชั่วโมงนะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้จะอยู่เหนือใต้ออกตกไปได้หมดนะครับอาชีพข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะครับขออายุงานเกิน1ปีนะครับออกได้เลยรายได้2เท่าของค่างวดสามารถฟรีดาวน์ได้นะประมาณคันนี้รายได้อยู่ประมาณ 26,000 คันนี้รายได้อยู่ประมาณ 25,000 ก็สามารถฟรีดาวน์ได้แล้วนะครับถ้าไม่อยากใช้เงินออกรถเลยนะสามารถจัดได้นะอนุมัติภายในวันได้มีบัตรเครดิตใช้ผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1ปี ไม่ต้องยื่นเอกสารใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะครับใครที่สนใจอนุมัติภายในวันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถครอบครัวสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ